วันนี้เราก็มาอยู่กับ ซี บี เจ็ดห้าศูนย์ Hornet กับ ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ นะสองคันนี้นะครับ ป้ายแดงราคาเท่ากันเลยนะครับ ป้ายแดงราคาเท่ากัน มือสองราคาต่างกันแค่ไม่กี่บาทเอง เลือกคันไหนดีนะครับผม อ่ะ มาดูข้อแตกต่างกันเลย ถ้าเป็น ซี บี หกห้าศูนย์ เนี่ย ถ้าเป็น ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ นะ จะเป็นที่ชัดเจนเลยก็คือเครื่องสี่สูบเรียง อ่ะ เครื่องสี่สูบนะสี่สูบเรียง หกร้อยห้าสิบซีซีนะครับ แรงม้าอยู่ประมาณ เก้าสิบสี่ ตัวนะครับผม เก้าสิบสี่ ตัว มาดู Hornet Hornet เจ็ดห้าศูนย์ คันนี้เครื่อง Hornet อ่า เครื่อง เจ็ดห้าศูนย์ ก็จริงแต่เป็นสองสูบ อ่า เป็นสองสูบ แล้วก็คันนี้เป็นแคมเดี่ยวด้วย แต่เป็นสี่วาล์วนะ แคมเดี่ยวแต่เป็นสี่วาล์ว แล้วก็แรงม้าก็อยู่ประมาณ แปดสิบ ตัว แปดสิบ กว่าตัวนะครับ feeling การขับขี่ เริ่มจาก Hornet กันเลยใกล้ๆนะครับ feeling การขับขี่ เริ่มจากคร่อมกันเลย พอคร่อมปุ๊บเนี่ย โอ้ เบา อย่างแรกที่สัมผัสได้เลย เบามาก แล้วก็รถมิติค่อนข้างเล็กเลย มิติเล็กมาก เหมือนจะเรียกว่ายังไงดีล่ะ เหมือนแบบขี่เหมือนตัว ห้าร้อย ห้าร้อย เอฟ ของ Honda เนาะ เออ เหมือน ห้าร้อย เลยก็ เบา เบามาก คุมง่าย แล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยคือโคตรแรงนะครับ น้ำหนักเบา กับเครื่องแรงๆอย่างนี้ ขับโคตรสนุก อ่ะ มาต่อที่ หกห้าศูนย์ หกห้าศูนย์ เนี่ย feeling แรกเลย ขึ้นคร่อมก่อนนะ โอ้โห อย่างแรกที่สัมผัสได้เลย หนักกว่าแน่นอน หนักกว่านิดนึง หนักกว่านิดนึง แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนเบาะเขาจะสูงกว่านิดหน่อย เห็นปะจากขาผมผมสูง ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรเนาะ ก็จะอุ้งเท้าถึงพื้นปกตินะครับ รถก็ขับน้ำหนักหนักกว่าแน่นอน หนักกว่าแน่นอน feeling ก็ประมาณนี้ รู้สึกว่าเหมือนแฮนด์เขาจะหมอบกว่าด้วยนิดนึงนะ อันนี้ไม่รู้ว่าใส่ของแต่งหรือเปล่านะ แต่รู้สึกว่าแฮนด์หมอบกว่านิดนึง แต่แฮนด์ของ Hornet เนี่ยจะสั้นกว่านะครับ ช่วงแฮนด์เขาจะสั้นกว่า แล้วก็ไฮไลท์สำคัญก็คือ Hornet เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยระบบเทคโนโลยีเขามีเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นคันเร่งไฟฟ้า อ่ะตากล้องดูคันเร่งไฟฟ้า คันเร่งไฟฟ้าเลย เห็นไหมประกับเป็นคันเร่งไฟฟ้าแล้วนะ แน่นอนแหละ จอก็เป็นจอสีแล้วด้วยนะครับ อ่า เป็นจอสีละ เห็นไหม Hornet เป็นจอสีแน่นอน พอเป็นคันเร่งไฟฟ้าจอสีแล้วต้องมีเป็นโหมดการขับขี่นะ อ่า เป็นโหมดการขับขี่ Sport Standard Rain แล้วก็มี User สามารถปรับได้นะ ปรับได้ทั้ง Power Mode Engine Brake แล้วก็ Traction Control ก็ปิดได้ แล้วก็อันนี้สามารถ add on ได้เป็น Quick Shifter ได้ด้วยขึ้นลงนะครับผม แล้ว หกห้าศูนย์ หกห้าศูนย์ คันนี้นะเสียดายคันนี้ไม่มีกุญแจเนาะ แต่ก็ได้จอเป็น ที เอฟ ที นะ เป็นจอ ที เอฟ ที ปกตินะ ยังไม่เป็นจอสี แต่ก็ยังมี Traction Control มาให้เนาะ สามารถเปิดปิดได้เหมือนกัน ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับ Hornet เจ็ดห้าศูนย์ กับ ซี บี หกห้าศูนย์ ใครชอบแบบเทคโนโลยีขับมันๆ ขับใช้งานในเมืองเบาๆ ชอบ torque หนักๆ ก็มา ซี บี Hornet เจ็ดห้าศูนย์ ได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ชอบแบบความ smooth สี่สูบเรียง เทคโนโลยีไม่ต้องมีอะไรมากนะครับผม ใช้งานในเมืองได้เหมือนกัน แต่รถก็อาจจะหนักนิดนึง แต่ครั้งนี้นะก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะสำหรับใครที่ สนใจนะครับทั้งสองคันนี้หรือว่ารุ่นไหนนะครับผมก็สามารถติดต่อผมได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สี่ สอง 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 หนึ่ง สอง ได้เลยนะครับผมทั้งไลน์ทั้งเบอร์ถือนะร้านเรามีบริการ service ก่อนส่งมอบรถทุกคันนะครับผมมีส่งฟรีทั่วไทยรับประกันหนึ่งปี หนึ่งหมื่นกิโลเมตรนะครับผมแล้วก็ ภาษีพรบจัดให้ฟรีครับผม